สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุลต่าน ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทุกๆท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมในช่องของผมนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นส่วนของเดือนกุมภาพันธ์ปี 2565 ครับ แต่ตรงนี้จะเป็นคำพยากรณ์ของท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ราศีพฤษภครับ ทีนี้ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ผมก็ขอเข้าเรื่องในหมวดคำพยากรณ์เลยนะครับ ดวงชะตาของลัคนาราศีพฤษภในเดือนนี้นั้นนะครับ ตัวท่านเองในช่วงครึ่งเดือนแรกก็จะมีเกตราหูจรทับที่ลัคนาราศีพฤษภครับ ก็อาจจะเป็นช่วงที่หลาย ๆ ท่านนะครับ อาจจะมีดวงเดินทาง บางท่านก็มีดวงเดินทางไกลได้ด้วยครับ และอาจจะมีบ้างครับที่ในระยะนี้ท่านเองอาจจะมีเรื่องนะครับ ยุ่งยากใจมาจากบุตรหลานบริวารแต่คงไม่เป็นไรครับ ในด้านสุขภาพก็ต้องระวังเจ็บป่วยเอาไว้บ้าง ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับ ดวงเดินทางไกลบางทีก็ยังมีอยู่นะครับ บางท่านก็มีโอกาสที่จะได้ใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ชีวิตในระยะนี้อาจจะเจอเรื่องที่ทำให้ท่านเหน็ดเหนื่อยบ้าง มีภาระเข้ามาบ้าง แต่คงไม่เป็นไรครับ วาสนาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองของลัคนาราศีพฤษภนั้น ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับ ดาวพุธเป็นดาวการเงินมีดาวพฤหัสบดีโยกหน้า ดวงชะตาการเงินในช่วงครึ่งเดือนแรกโดยรวมถือว่ายังดำเนินต่อไปได้ บางท่านมีโชคทางด้านการเงินประเภทเงินชดเชยนะครับ หรือได้ทุกขลาภนั่นเอง ท่านเองควรที่จะไปหาเงินจากต่างถิ่นไกลๆในระยะนี้ครับ แต่ภาระรายจ่ายในชีวิตถือว่าถ้ายังมีเป็นเรื่องธรรมดา ดวงชะตาวาสนาเรื่องการเงินในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้นนะครับ ดาวพุธจรร่วมดาวพระเสาร์ในระยะนี้นะครับก็การเงินยังดำเนินต่อไปได้ แต่ด้วยความที่พุธเดินร่วมเสาร์ที่ภพสุภะก็คือคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือยังมี แต่การเงินที่ได้บางทีอาจจะดูเหมือนอึดอัดล่าช้าไปสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ภาระรายจ่ายยังมีเป็นเรื่องธรรมดา แต่คงไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าโดยรวมแล้วท่านยังพอที่จะหาเงินได้ครับ วาสนาเกี่ยวกับเรื่องของการงานของลัคนาราศีพฤษภนั้น ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับบาปเคราะห์ไม่ได้เบียนดาวการงานสักเท่าไหร่มากนักนะครับ ก็เรียกได้ว่าการงานในช่วงครึ่งเดือนแรกนั้น ยังสามารถที่จะดำเนินต่อไปได้ ความราบรื่นทางด้านการงานถือว่ายังพอมีนะครับ แต่ท่านก็จะเหมาะกับงานประเภทต่างถิ่นในระยะนี้ หรือไม่ก็ไปเอาเงินจากคนไกลๆนะครับ หากท่านที่ค้าขายก็ควรที่จะเปลี่ยนกลุ่มลูกค้าบ้าง แล้วก็ต้องระวังบริวารทำให้ท่านเดือดร้อนในระยะนี้ได้ด้วยครับ หรือบางทีบริวารบางท่านอาจจะดูห่างๆไปครับ ดวงชะตาการงานในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้นนะครับ โดยรวมแล้วการงานยังมีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ บางทีผู้ใหญ่นะครับก็ถือว่ายังให้คุณในระยะนี้ยังมีการติดต่อกับผู้ใหญ่ การงานโดยรวมแล้วถือว่าท่านเองยังมีความก้าวหน้าครับ แต่สำหรับใครนะครับที่มีหุ้นส่วน ก็ต้องระวังบางทีหุ้นส่วนอาจจะดูห่างไปในระยะนี้ บางท่านมีโอกาสที่จะได้เกี่ยวข้องกับทางต่างประเทศด้วยครับ วาสนาเกี่ยวกับเรื่องความรักของลัคนาราศีพฤษภนั้นนะครับโดยรวมแล้วใครที่มีคู่อยู่แล้ว ดาวพระอังคารเป็นดาวปัตตนิคู่ครองนะครับเดินตกภพมรณะก็หมายถึงว่าบางท่านนะครับก็มักจะห่างๆกับคู่ครองในระยะนี้โดยรวมแล้วคู่ครองก็ถือว่ายังให้คุณในดวงชะตานะครับยังติดต่อกันอยู่บางท่านนะครับคู่ครองก็มักจะไปให้ความสำคัญในเรื่องของการงานเสียมากกว่านะครับแล้วก็ในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้นดาวอังคารคู่ครองจะเดินเป็นวินาศดาวประจำตัวของตัวท่านเองครับจึงส่งผลทำให้ต้องระวังขัดแย้งกับคู่ครองบ่อยในช่วงครึ่งเดือนหลังครับคู่ครองบางทีมีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นบางท่านก็คู่ครองสุขภาพไม่ค่อยดีได้ด้วยครับ สำหรับท่านที่ยังโสดหรือยังไม่มีคู่ครองนั้นนะครับโดยรวมแล้วหากท่านรักใครชอบใครสักคนในระยะนี้ก็ขอให้ท่านที่จะเข้าหาในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับและคนที่ต้องโฉลกกับท่านในระยะนี้ก็อาจจะหมายถึงคนที่เป็นม่ายคนมีตำหนิหรือบางท่านนะครับอาจจะไปเจอคนที่อายุอ่อนกว่าก็ไม่เป็นไรครับ สำหรับลัคนาราศีพฤษภนั้นคงมีเพียงเท่านี้ครับ